สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Jhai Jhai The Series นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาตกเบ็ดอีกแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราเปลี่ยนเบ็ดใหม่เป็นเบ็ดแบบนี้อีกแล้วนะคะ
Uh-oh.
โอเคแล้วก็จะมาตกที่นาเดิม
จะไปไหนล่ะ
เอาไปวางไว้แถวนู้นแหละ แล้วเราก็จะไปกินข้าว แล้วถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วก็จะมาดู แล้วพอเรามาดูได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ พอดีว่าวันนี้เราจะไปบ้านย่าแล้วเราก็จะเอาปลาไปฝากย่าด้วย ตอนนี้พ่อใส่ไปได้กี่อันละ3 อัน ติดอีกแล้วอันหนึ่ง ติดแล้วอันหนึ่งไม่ใช่อันที่เราโยนไปเมื่อกี้นะ คืออันนั้นเราวางตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว จะได้หรือเปล่าก็รุ้นรุ้นรุ้นเอาละกันนะ แล้วเราก็มาจับน้องหมา2 ตัวนี้เหมือนเดิมนู่น เจ้าต้ม เจ้าปิ้ง โอเคแล้วก็ดูต่อไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่น่าจะได้สักสองสามตัวก็ยังดีนะ ไปฝากย่า เดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะ บ๊ายบาย เอ้ยไม่ใช่ บ๊ายบาย เออไม่ใช่ <laughs> แล้วบรรยากาศรอบหน้าก็ เห็นอากาศเหมือนจะดีแต่จริงๆก็แอบร้อนๆหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ไข่ต้มมันไปสภาแล้ว ไข่ต้ม <laughs> เดินตามพ่อไป น่าจะได้ปลาดุก บิ๊กโพ ตอนนี้เราได้ปลาบิ๊กโพมาแล้ว เย้ แป๊บเดียวนะเนี่ย ได้ปลาบิ๊กโพมา
ได้ดู ไข่ต้มหน่อยต้องใช้ความพยายาม
ต้องใช้ความพยายามมาก <laughs> ต้องมาแล้วลูก ต้มแล้วอีกนิดเดียวลูก <laughs> ไอ้ต้มมันซื้อบือมาแล้ว คนเก่งเข้าไปทำไมล่ะเนาะทุกคนตอนนี้เราได้ปลาบิ๊กโพมา1 ตัวเดี๋ยวพ่อจะเอาอีกกี่ตัวนะ
Uh-oh.
ถ้าได้เท่าไหนก็เท่านั้นดู ว้าว นี่มีเลือดที่ปากด้วย
Uh-oh.
แต่มันคือ ปลาบิ๊กโพ <laughs> ไข่ต้มเล่นกับปลา ไข่เจ้าระเบ้ยหรอ <laughs> ต้มจะไปไหนแม่บอก ต้มเห็นพ่อเราต้ม ต้มก็กลับมา ไม่อยากหรอก ไม่ชอบกินผัก นะแม่ ก็โดน ทุกคนคือตอนนั้นน่ะ เรานั่งดูโทรศัพท์อยู่ดีๆนะแล้วทีนี้อ่ะพ่อได้ปลา อัน ได้ปลานิลนะคะอยู่นู่นเดี๋ยวเราซูมให้ดูนี่ นี่นั่นไง โอเคมาเลยตอนนี้เราได้2ตัวแล้วเอาแค่2ตัวได้ไหม ตอนนี้เราได้บิ๊กโพกับปลานิลนะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ชัดๆเลย นี่ทุกคน
ปลานิลปลานิล
โอเค ปลาตอนนี้เราได้บิ๊กโพกับทับทิมแล้วนะเดี๋ยวเราว่าจะเอาสัก2-3ตัวอีกนะ ทุกคนคือเราจะมาสรุปตอนที่เราไปตกเบ็ดตกปลานะคะก็คือ เราได้มาแค่2ตัวก็คือปลาบิ๊กโพกับปลานิลที่เราเห็นกันในคลิปนะตัวอื่นเราว่ามันจะได้แต่มันก็ ไม่ได้ นะคะอันนี้ก็ถือว่าใช้ดีอยู่นะคะแต่ว่าปลาน่าจะรู้ตัวไปหมดแล้วนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย